ผักกาดดอง สดคำใหญ่ๆคือเก่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ยชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนได้แนวแซ่บๆมาฝากต้อนพี่น้องครับ เบิ่งครับ พี่น้องว่าอีหยังนี่ครับ <laughs> มามาครับ เดี๋ยวบ่าวเชนสิเทให้เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ บ่ได้เฮ็ดเองครับพี่น้อง บ่าวเชนซื้อเพิ่นมานะครับ ซื้อเพิ่นมาครับพี่น้อง ลองเบิ่ง เอฟซีเพิ่นก็ขอมา <laughs> ก็เลยหาซื้อมากินให้เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ อีหยังครับแนวเนี่ย บ่าวเชนก็บ่เคยกินครับ เลือดแปงครับพี่น้อง <laughs> เลือดแปงหมูนะครับ สุกแล้วนะครับ เมนูนี่สุกแล้วครับพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นว่าสุกแล้ว หมูก็เป็นหมูสุกแล้วนะครับ นี่ครับ เลือดแปงครับพี่น้อง <laughs> มาครับมา เต็มจานเลยบัด แซ่บๆนำบ่าวเชน โอ้ เบิ่งครับ เลือดยังเป็นตอนอยู่ครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ เลือดแปงนี่สิเป็นเมนูกับแกล้มนะครับพี่น้อง โดยหลักแล้วนะครับ เพิ่นสิเอาไปกินนำวงเหล้าครับพี่น้อง <laughs> บ่าวเชนก็ขาดบ่ได้คือกันครับ เอ็มเปิดฝาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เอา มาครับมา เอาจักเบรกเนาะครับ พอกินข้าวแซ่บกับพอนะครับ อย่ากินหลายเดี๋ยวมันจะติด <laughs> เอ็มเปิดฝาครับพี่น้อง สไตล์บ่าวเชนครับ บู๊ ดึกลงยามเช้าๆ ลองซิมเบิ่งครับพี่น้อง บ่าวเชนก็ครั้งแรกนี่แหละครับ เพิ่งเคยกินครับ เลือดแปง สิกินได้บ่บุ <laughs> บ่คาวนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าให้บีบบักนาวหวด รสชาติมันก็จะ แนวใดฮะ คล้ายๆลาบหมูบ่หรือจั่งใด บีบบักนาวหวด มันจะหอมพวกอันถั่วตัดพวกนี้นะครับพี่น้อง ซดเอาคำใหญ่ๆเบิ่งครับ ยังเป็นตอนอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยว พริกป่นห้อยซะก่อนครับ บ่าวเชนว่ามันบ่ค่อยนัวปานใด น้ำปลาลงจักหน่อย กินกับผักกาดดอง ผักกาดดองบาด เข้าท่าอยู่ครับพี่น้อง หอมๆ เปรี้ยวๆ <laughs> เอาพริกป่นลงจะเผ็ดจักหน่อย เริ่ม <coughs> แต่ว่าเพิ่นก็ใส่พริกมาให้อยู่แล้วนะครับ เอาบ่าวเชนกินกับข้าวโลดครับ <laughs> แซ่บของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ครั้งแรกนะครับที่ได้กินเลือดแปลง ผักกาดดอง สดคำใหญ่ๆคือเก่าครับ <laughs> บ่าวเชนซื้อมาจากกันในเมืองนะครับพี่น้อง ไปส่งลูกไปโรงเรียนพอดี อยู่ในเมืองอำนาจ ร้านเพิ่นจะอยู่ <coughs> ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนอิหยังก็ล่ะโปลีเก่าอะครับ อยู่เยื้องๆกันนะครับ ชื่อร้านเพิ่นนั่น ร้านสองสาวนี่แหละครับพี่น้อง เปิดแต่เช้าอยู่ครับ เพื่อมีผู้อยากนำครับ หากินยากครับ แถวอำนาจเจริญ ตอนเลือด เอาแบบนี้เลยครับพี่น้อง บ่แม่นก้อยรอยเลือดเด้อครับพี่น้อง <laughs> เลือดแปลงครับ เลือดแปลงหมู รสชาติกลมกล่อมออกเปรี้ยวๆ เพราะว่าบีบบักนาวใส่ <laughs> ข้างซอส โอ้ ได้หลายเติบครับพี่น้อง ซื้อมาสองถุงเต็มจานบักใหญ่ กินกับอัน ผักกาดดองนี่แซ่บเข้ากันครับ เผ็ด โอ้ บ่น่าโรยพริกป่นเลยครับพี่น้อง อยู่นี่นี่มันก็ใส่บักพริกมาหลายแล้วครับเต็มไปด้วยบักพริก โอ้ย ส้ม <laughs> เบิ่งเหงื่อครับพี่น้อง เหงื่อไหลไคลย้อย <laughs> เอาละครับ แซ่บอยู่ แต่ว่าอิ่มมื้อนี่ <laughs> ได้แนวแก้ไปแต่เช้าครับพี่น้อง กินหยังก็แซ่บ <coughs> นั่น คันเล็งน้ำลงไปไอโลดตั๊วครับพี่น้อง สิไอทันที <laughs> เวลาเฮากินข้าวอิ่มๆ เฮาต้องกินน้ำช้าๆนะครับ บ่ซั้นเดี๋ยวมันจะแค้นนะครับพี่น้อง แค้นน้ำ ฮ้ายกว่าแค้นข้าวเด้ครับ แค้นน้ำ แน่นหน้าเอิกมาหาอันทะลุหลังพี้ครับ ต้องกินช้าๆ บ่าวเชนกินครั้งแรกนะครับ ก็แซ่บดีอยู่ครับ แต่ว่าถามว่ารสชาติกับซกเล็ก ก็ยังสู้ซกเล็กบ่ทันได้อยู่ครับพี่น้อง <laughs> ก็จั่งว่าบ่าวเชนบอกว่า ของแซ่บอยู่กับผู้มักนะครับ คือเฮามักกินหยังก็คือกินไปเลยครับพี่น้อง บ่ต้องไปห่วงว่าผู้นั้นผู้นี้สิเว้าหยังนะครับ คือเฮากินไปโลด เฮามักอีหยังอยากหยังนะครับ อยู่ในช่วงเป็นคนนะครับ อยู่ในช่วงกินได้นะครับ ถ้าอยากยามกินบ่ได้นี่ โอ้ย ทรมานครับพี่น้อง ก็เลยบอกว่านี่แหละครับ ของแซ่บอยู่กับผู้มักนี่แหละครับพี่น้อง ผู้บ่มักกินจั่งใดก็บ่แซ่บ แล้วก็กินบ่ได้พร้อมครับพี่น้อง ซิมคำแรกก็แม่นคายถิ่มก็บ่กินซะเลย <laughs> นะครับ สำหรับผู้บ่มัก เอา ก็ได้แนวแซ่บๆ เว้าดูแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ ได้ลงไปเบรกใหญ่ๆ ครับพี่น้อง โอ้ย เอาฮ้อนวาบๆ <laughs> ฮ้อนท้องวาบๆ กินหยังก็แซ่บนะครับ กินเผ็ดๆ ยามเช้าๆ ขนาดอากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เหงื่อแตกยางตายครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเชนก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ติดตามกันไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวเชนแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ